สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปดูในเรื่องของประกาศตู้กาชาสงครามเลือด rerun นะครับเป็นตู้กาชาของอิจิโกะเนาะก็ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยผมขอเวลาเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะครับฝากกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอผมด้วยนะครับ ในส่วนของตู้สงครามเลือดพันปีที่ rerun มารอบนี้นะครับจะเป็นตู้ของอิจิโกะอิชิดะแล้วก็แชทนะครับทั้ง 3 ตัวละครเป็นตัวละคร limited เป็นตัวละครพิเศษเฉพาะภาคสงครามเลือดพันปีเท่านั้นเพราะฉะนั้นทั้ง 3 คนนี้จะไม่ร่วมกับ กาชาซีรีส์อื่นๆนะครับแล้วก็ไม่ออกจากตั๋วฟรีด้วยเนาะแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมครั้งนี้นะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยก็จะมาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยก็คือวันที่ 25 สิงหาบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 6 กันยายนบ่าย 2 โมงเพราะฉะนั้นผมขอเตือนเพื่อนๆนิดหนึ่งนะในเรื่องของตู้กาชานี้นะครับสำหรับคนที่เพชรไม่เยอะแล้วกำลังดูเชิงอยู่คุณเปิดแค่ step ฟรีแล้วคุณก็รอดูในเรื่องของท้ายเดือนก่อนได้นะเพราะว่าท้ายเดือนเนี่ยจะมีในเรื่องของตู้กาชามาใหม่นะครับอันนี้อยู่ถึงแน่นอนนะครับหรือไม่ก็รอถึงตอน spoil ตู้มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอในช่องอีกทีหนึ่งเนาะแล้วคุณค่อยไปคิดเปิดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ในส่วนของ rate นะครับตามที่ผมบอกเลยว่า step ครั้งนี้ step ที่ 1 ฟรีเป็นหลังๆเริ่มเป็นเรื่องปกติสำหรับตู้สงครามเลือดพันปีตอน rerun ละนะครับสงครามเลือดพันปีเวลา rerun เนี่ยส่วนมากจะให้เปิดฟรีใน step ที่ 1 แล้วหลังๆนะ ก็ครั้งนี้เป็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ rate เหมือนเดิมเลยเหมือนปกติคือ 6% หลุด rate 1.5 ไฮไลท์ 4.5 แล้วก็มีลดราคาตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับแล้วก็การันตี step ที่ 50 15 20 เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวละครในตู้กันเดี๋ยวเรามาดูภาพรวม ความสามารถของตัวละครกันนะว่าตัวละครพวกนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวละครใช้คำว่า 6 ตัวนี้เลย 6 <laughs> ตัวละครร่วมตู้เลยเอาไปลงเล่นหอคอยอะไรพวกนี้ได้หมดนะเป็นตัวละครที่เอาไว้ลงเล่นกับหอคอยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเก่งของแต่ละตัวความสามารถแต่ละตัวแล้วกันนะครับก็3ตัวล่างนะครับ3คนล่างเนี่ยสามารถเกิดใหม่ได้แล้วด้วยนะความเก่งก็เพิ่มขึ้นความน่าใช้ก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่จัวบัตจะเป็นตัวละครที่ใช้ยากอยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าความเก่งของเขาค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีในเรื่องของเบิร์น hit skill นะทำให้ออกมาเล่นยากมากสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยพร้อม แนะนำว่าได้มาคือเหมือนประดับนะครับเอาไปเล่นเฉยๆลิงก์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคือ ไม่ค่อยเก่งใช้คำว่ามันไม่เก่งเลยแล้วกันสำหรับจูฮาบัตนะต่อให้เกินใหม่แล้วก็เฉยๆมันเฉพาะทางมากๆสำหรับจูฮาบัตนะครับ เซนจูบารุตัวนี้มีโล่นะครับแต่ว่าความเก่งก็ทั่วไปนะไม่ได้เก่งอะไรมากมายเจ้า ฮิคิฟุเนะน่าจะชื่อนี้เหมือนกันเป็นสายตีปกติระยะไกลนะครับก็สามารถเอาไปเล่นในการตีปกติอะไรพวกนี้ได้สามารถทำ damage ได้แบบต่อเนื่องแต่ว่าความเก่งก็เฉยๆเหมือนกันไม่ได้เก่งมากมายอะไรมีแค่เทนจิโร่ที่รู้สึกว่ามันดูดีขึ้นดูดีสุดในบรรดาตัวละครร่วมตู้ทุกตัวนะเล่นค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับ ability ค่อนข้างพร้อมแต่ว่าแน่นอนพวกนี้ขาดความแรงนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ 3 ปี 3 ปีกว่าๆได้แล้วนะผมจำไม่ได้ว่า 3 ปีหรือ 4 ปีกว่าๆแล้วสำหรับ 3 ตัวละครนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอเกิดใหม่นะครับถ้าเกิดตามกำหนดมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดใหม่ได้ในเร็วๆนี้ หรืออาจจะ ข้ามเลยก็ได้ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าชุดสงครามเลือดพันปีเนี่ยเริ่มจ่อท้ายของตู้พวกหน่วยศูนย์แล้วนะก็ต้องรอดูว่าจะเกิดใหม่หรือว่าจะข้ามนะครับ มาดูในส่วนของ 3 ตัวหลักของเรากันบ้างนะครับผมจะสรุปแบบคร่าวๆเลยนะครับแน่นอนตัวละครพวกนี้ก็ลงหอคอยเล่นปกติได้หมดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีเพิ่มเติมในเรื่องของแชทเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ เก่งใน PVP นะครับต้องบอกก่อนว่ามีประโยชน์มากใน PVP คือ 1 ตัวละครเขาเป็นตัวละครที่สามารถ super boost ให้ทีมได้นะครับแล้วก็การออกการโจมตีของเขาเป็นการโจมตีที่ดูดีนะครับสำหรับแชทเนาะณปัจจุบันก็คือเก่งแล้วใน PVP สามารถตบหัวหน้าหน่วยได้แทบทุกตัวเลย ก็แชทเนี่ยมี ability ที่สามารถตีใส่ตัวละครที่ไม่ติดสถานพิติแรงขึ้นอีก 100%ด้วยนะก็มาทดแทนในเรื่องของ burn hit skill ที่ PVP ตัวอื่น burn hit 2ได้นะอันนี้ก็มาทดแทนได้ แต่ว่าต้องระวังนิดหนึ่งเผื่อศัตรูที่ติดสถานพิติอาจจะลำบากหน่อยนะครับแต่ภาพรวมคือดูดีสำหรับแชทนะเอาไป buff ได้ทั้งการตีกิวสำหรับคนที่ขาดตัวละครในเรื่องของ boost ก็แชทไป boost ได้เช่นกันนะครับใช้ได้หลากหลาย PVP เล่นปกติหรือตีกิวก็พอทดแทนได้นะสำหรับแชทนะครับอิชิดะตัวนี้ออกแบบมา gameplay ดูดีนะ แต่ว่าขาดตรง skill 2 ที่มันดูดีไม่ครบนะครับ skill 2 อาจจะทำ damage ในการรีบเร่งช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในเรื่องของความ safe skill 2ช่วย save ผู้เล่นได้อาจจะเป็นมิตรสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็อิชิดะตัวนี้เป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆ ใครที่ผู้เล่นใหม่ใครที่ไม่มีตัวละคร drop อิชิดะสามารถตอบโจทย์ให้คุณเลยเพราะอิชิดะเนี่ยจะ drop ทั้งหยาดน้ำน้ำหอมและก็น้ำหอมใหญ่นะครับแถมอิชิดะยังตีทะลุตัวละครเกราะแข็งในน้ำหอมใหญ่อีก สามารถทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นมากในการลงดันน้ำหอมใหญ่เพราะว่าคุณไม่ต้องไปรอทำให้อีกฝ่ายติดสถานพิปกติ ต่อให้คุณแทบไม่มี item นะครับ item คุณน้อยคุณไปลงน้ำหอมใหญ่คนเดียวนะ คุณไม่ต้องใส่ item เลยคุณก็ผ่านสำหรับอิชิดะเพราะว่าเขาตีทำให้ตัวละคร drop น้ำหอมใหญ่เนี่ยง่อยมากพอตัวละคร drop พอตัวละครน้ำหอมใหญ่มันไม่มี monster ในดันน้ำหอมใหญ่มันไม่มีเกราะแข็งปุ๊บมัน กระจอกมากจริงๆนะอิชิดะช่วยทำให้คุณเล่นง่ายมากนะครับส่วนอิจิโกะเป็นตัวละครสีม่วงที่เก่งมากในเรื่องของ gameplay ดูดีทั้ง 3 skill เลยนะครับในเรื่องของ ability ก็แรงมากเช่นกันมี burn hit บวก 2 แถมยังมีตีตัวละครไม่ติดสถานะปกติแรงขึ้นอีก 100%นะครับโดยภาพรวมอิจิโกะโอเคเลยนะครับความกว้าง skill ความไกล skill ถือว่าดูดี แล้วตัวอิจิโกะสามารถไปแบกดันน้ำหอมใหญ่ได้เช่นกัน ถึงตัวละครเขาจะไม่ใช่ตัวละคร drop แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการตัวละครแบกอิจิโกะจบตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามี ability เหมือนอิชิดะก็คือตีตัวละครที่ ไม่สนใจในเรื่องของเกราะแข็งนะครับอิจิโกะไม่สนใจในเรื่องของการการ์ดการบล็อกการโจมตีอีกด้วย เอาไปใช้ได้หลากหลายนะครับ นอกจากเอาไปเล่นทั่วไปหอคอยแล้วเอาไปตีกิวก็ได้นะ สามารถโซโล่คนเดียวผ่านในดันตีกิวยาก ต่อให้คุณมีเลเวลไม้ตายแค่หนึ่งเขาก็พาคุณผ่านได้นะถ้าของคุณ มีพอระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตู้กันนะครับว่าตู้นี้น่าสนใจหรือเปล่าเปิดดีหรือเปล่านะอันนี้คำถามยอดฮิตเลยนะครับสำหรับตู้นี้แนะนำว่า เปิด step ฟรีก่อนนะทุกคนเปิด step ฟรีก่อน 1 ครั้งนะครับเพราะ step ฟรีมันฟรีเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเปิดกันนะครับส่วนคนที่จะตัดสินใจว่าจะเปิดเพิ่มไหมอันนี้ผมขอเริ่มกับผู้เล่นใหม่ก่อนเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมค่อนข้างแนะนำมากๆนะครับสำหรับตู้นี้เพราะว่าทั้ง3คนสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าบางตัวอาจจะอยู่ที่มุมมองแต่ละคนนะอย่างแชทถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ผมมองว่าอาจจะขาดตัวละคร PVP คุณเปิดตัวนี้มาคุณมีสิทธิ์ได้แชทนะครับแต่ว่าไม่ได้สำคัญอะไรมากมายหรอกเนาะเพราะว่าตามที่ผมบอกว่า PVP มันเลือกคู่ต่อสู้ได้แต่ว่ามันแค่มาอยู่ในตู้นี้เฉยๆได้มาก็ไม่ต้องเสียใจกันนะครับเปิดมาก็สามารถเอาไปได้ใช้เผื่อตีกิวได้ด้วยเผื่อคุณขาดตัวละครตีกิวเอาไป super boost ได้นะสำหรับแชทแล้วก็อิจิโกะนะครับตามที่บอกเลยว่ามันสามารถแบกได้ดีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ขาดตัวละครสีม่วงอยู่ก็แนะนำให้หาหรือว่าคุณมีตัวละครสีม่วงอยู่แล้วก็สามารถเอาเป็นเพิ่มโควต้าความเก่งของคุณขึ้นไปอีกสามารถเอาไปใช้ทดแทนเวลาคุณเจอหอยากๆได้สำหรับอิจิโกะเพราะว่าเขาแรงมากนะครับเล่นง่ายด้วยเนาะอิชิดะก็เป็นตัวละคร drop เช่นกันเล่นง่ายระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นตู้นี้ผมค่อนข้างที่จะแนะนำผู้เล่นใหม่ระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าผู้เล่นใหม่ต้องดูเพชรตัวเองด้วยนะครับหลายครั้งที่ผมแนะนำว่าเฮ้ยผมแนะนำผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำผู้เล่นใหม่นะหลายครั้งที่ผมแนะนำไปแบบนี้ผู้เล่นใหม่บางคนมักไปหมดตัวเพราะบอกว่าพี่แนะนำคุณต้องดูเพชรของคุณด้วยว่าคุณมี limit ขนาดไหนถ้าเกิดคุณมีน้อยคุณมีประมาณ 2-3 พันนะประมาณ 2,000 อะไรพวกนี้คุณก็เปิดสัก5 step ไปก็ได้นะครับผมแนะนำก็จริงแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณเปิดจนกว่าจะได้นะครับแนะนำให้คุณเปิดหาแต่ไม่ใช่แนะนำว่าแบบเอ้ยเปิดจนหมดตัวไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับถ้าคุณมีเพชรเยอะประมาณ 4,000 ขึ้นไปอะไรพวกนี้คุณก็อาจจะแบ่งมาสัก เปิดเป็น10 step ก็ได้นะครับหรือถ้าคุณเพชรน้อยจริงๆแค่อยากร่วมแจมอยากร่วมเปิดสัก1 step 2 step ไปก็ได้หรือว่าพยายามเปิดถึง5 step เพื่อไป1การันตีก็ได้สำหรับเพชรน้อยนะอันนี้สำหรับของผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเลยเนาะใครที่เพชรน้อยใครที่เพชรเยอะก็ลองปรับใช้กันดูนะครับไม่ต้องทุ่มจนหมดนะครับยังไงก็แล้วแต่ตามที่บอกว่าให้คุณเหลือรอดูตู้ท้ายเดือนด้วยถ้าเกิดคุณยังไม่มั่นใจสำหรับคนเพชรน้อยรอดูท้ายเดือนก่อนเผื่อมันอาจจะแบบทำหน้าที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้เล่นเก่าที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดดีหรือเปล่าที่ขาดตัวละครดูอันนี้เอาจริงคือผมอาจจะไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าคุณเป็นผู้เล่นเก่าอยู่แล้วคุณน่าจะมีประสบการณ์ในการใช้เพชรของคุณอยู่แล้วนะครับก็ให้คุณคำนึงไว้เสมอไปว่าคุณเปิดมาคุณจะไปทำอะไรนะครับคุณจะเป็นสายที่เปิดไปใช้งานหรือว่าคุณ เอาไปสะสม อยากได้เพราะความเท่ถ้าเกิดคุณเป็นสายสะสมอยากได้เพราะความเท่ไอ้นี้ผมแทบห้ามคุณไม่ได้เลยเพราะว่าใจคุณอยากได้อยู่แล้วนะแต่ผมขอเตือนคุณเอาไว้หน่อยว่า ถ้าเกิดเพชรมันไม่เยอะแล้วมันทำให้คุณหมดคุณรอดูท้ายเดือนก่อนดีไหม คุณอาจจะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้มันสะสมก็จริงถ้าเกิดคุณสะสมอนาคตข้างหน้าคุณไปสะสมข้างหน้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบสะสมตอนนี้ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดมันอดใจไม่ไหวจริงๆก็ลองหยอดสักเล็กน้อยดูไม่จำเป็นต้องเปิดจนครบหมดเลยก็ได้นะครับส่วนคนที่จะเอาไปใช้งานคุณต้องรอดูก่อนว่าตอนนี้ตัวละครที่คุณใช้งานอยู่มันมี แล้วหรือยังนะคุณมีตัวละครใช้งานระดับหนึ่งแล้วหรือยังถ้าคุณมีอยู่แล้วมันโอเคคุณหรือยังถ้าเกิดมันสามารถผ่านคุณได้แล้วคุณไม่ได้ซีเรียสคุณก็ใช้ตัวละครเก่าไปก่อนก็ได้ตัวละครพวกนี้เก่งก็จริงแต่ถามว่าจำเป็นต้องมีกันครบทุกคนเลยไหมทุก ID ต้องมีกันหมดเลยไหมมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่มีใครที่แบบมันมีกันครบทุกคนหรอกเนาะ ถ้าคุณไม่มีคุณก็ใช้ตัวละครทดแทนไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีทรัพยากรคุณมีเพชรพอแล้วคุณอยากได้มากๆอยากเอาไปเพิ่มผมแนะนำนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะก็ลองหยอดสัก5เผื่อได้มานะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการสรุปตู้กาชาครั้งนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับตามนี้เลยนะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าสามารถเปิดได้หมดเลยนะยิ่งผู้เล่นเก่าผมไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งอะไรมากเนาะเพราะว่าผู้เล่นเก่าน่าจะมีการตัดสินใจในการใช้เพชรของตัวเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมแค่มาแนะนำแนวทางเฉยๆนำเสนอเฉยๆนะครับส่วนผู้เล่นใหม่ตามที่บอกเปิดได้นะแนะนำให้เปิดด้วยนะครับแต่ว่าดูจำนวนเพชรคุณด้วยถ้าเกิดเพชรน้อยก็เปิดเท่าที่ไหวนะถึง5พอถ้าเกิดเพชรเยอะ 4,000 up อะไรพวกนี้ก็สัก10 step ไปก็ได้นะครับไม่แนะนำให้เหลือต่ำกว่าพันกว่าๆนะเพราะว่าคุณต้องรอดูท้ายเดือนด้วยเผื่อท้ายเดือนเก่งนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจในอนาคตก็ตามที่บอกรอดูอีกทีคือ spoil ตู้ใหม่เดี๋ยวทางช่องของผมจะมานำเสนอแน่นอนนะครับยังไงตู้นี้มันอยู่หลังตู้ท้ายเดือนอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้กันก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะแล้วก็ตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาร่วมสนับสนุนกันได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นนะครับมาร่วมจอยกันได้นะโอเคไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ